อัปเดตโทเทียม ศุกร์ 13 ซาตานไง อาตินคุณไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ยังต้องพูดเด้อ
เฮ้ยไม่ต้องพูดก็ได้แต่ <laughs> คือถามแต่แบบเจอศุกร์ 13เนี่ยคุณรู้สึกไงครับ
โหดมากครับปีตั้งแต่ปีที่แล้วเพิ่งเคยเห็นปีนี้เลยครับทุกสามซาตานโหดมาก
เอ้ยปีที่แล้วมันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอมันก็มีไม่ใช่
ไม่ทันตอนนั้นมันเข้าไม่ถึง
เออก็เข้าไม่ถึงไง
มันเข้าไม่ถึงสุด
ไม่แต่ตอนนี้ไม่ได้เล่นด้วยไง
ไม่ได้เล่นนั่งนั่งวาดรูปเล่น วาดเลย
โอ้โหตอนนี้กำลังเข้าถึงโหมดที่โหดที่สุดของเจสันไงศุกร์ 13มันมี skin ซาตานป่าวะเฮ้ยเฮ้ย
เออไม่มี
มาแล้วศุกร์ 13 ซาตานเจอแล้ว อุ้ยโอ้โห ตีทีเดียวเหลือเลือด what the fuck bro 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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย bro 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 what the fuck คุณบ้าหรือเปล่า อันนี้ผมต้องถามคุณก่อนเลย คุณบ้าหรือเปล่า
ว่า ไม่ได้บ้า
ตายแน่เออ เออตายฮิวผมหน่อยพี่ ฮะ เออนั่นแหละ เกือบตายครับทุกคนแต่ผมโดนตีทีเดียวผมก็ตายแล้ว โดน skill เดียว โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่มาจาก map กระต่ายกระต่ายกระต่ายพิทักษ์โลก เคยเล่นปะเคยเล่นปะไอ กระต่ายกระต่ายขาวๆอ่ะ
ว่าไม่เคยยังไม่เคย
มันเป็นเกมแบบเหมือนมันมาจากหนังเรื่องหนึ่งอ่ะมันเป็นเหมือนกระต่ายอ่ะ แล้วเราก็ต้องเอากระต่ายไปสู้กัน
บ้า ครับอธิบายโหดมาก
ไม่ใช่ดิเอาใหม่เอาใหม่คือแบบเหมือนว่าเราต้องสู้กับ Survivor ใน Roblox โดยใช้กระต่ายสู้เว้ย
อ๋อ
ขอบคุณครับโอ้โหสุดยอดเป็นไงเป็นไงเคยเล่นปะ
นี่ ไม่เคยไม่
หนุกเปล่าผมไม่รู้อะแต่ผมเล่นแล้ว
ไม่
ก็งั้นๆแหละ ผมล้อเล่นโนกิวโนกิว อุ้ยอุ้ยอุ้ยคือถ้าผมพูดว่าไม่หนุกมันก็จะทัวร์ลงไงเออเออผมก็จะพูดไว้ก่อนว่า หนุกครับหนุกอุ้ยเก็บเลย วันนี้ผมตึงเกินครับผมจากเหลือเลือด19ตอนนี้กลับมาเต็มอีกครั้ง ด้วยพลังของคนพิซซ่าทั้ง3คน อุ้ยอุ้ย ไม่ใช่ละ เออตาย
ใช่ คือมึงไงนะ
อุ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
ตัวท่าน
โอ้โห
ตัวท่านได้ตายไปแล้ว
พี่ชาย nerf ก่อนพี่โอ้โหเลือดเลย 6-7 เลย โอ้โห
เอ๊ะเอาเจแปนออกยัง
ว้าย ออกไม่ได้อย่างเงี้ย
ทำไมการ์ดน้อย
น้อยดิ โคตรโหด ได้เดี๋ยวผมเจอ มาแล้วเว้ย มันก็ต้องเป็นผมมาดิ ตัวผมเองนี่แหละ ได้รับสุข13
อีกแล้ว
อ้าวไม่สุข13กูเลือก 3,000 เลย โอ้ย
เออว่าแต่มันบัฟแค่วันนี้ใช่ปะ
มันบัฟแค่วันนี้แหละ
เดี๋ยวแบบวันพรุ่งนี้ก็เน่าละ
พรุ่งนี้ก็เน่าแล้วเอ้ยไม่มันไม่เน่าจริงๆปกติมันเล่นมันไม่เคยเน่าเลย
ไม่ก็คือแบบ stat เหมือนเดิม
เหมือนเดิมอ่ะอ้าวนี่ตี2ทีตายโหดจัด โคตรเน่าเลย เฮ้ยก็ยังลากไม่โดนเหมือนเดิม กูตีเซนที่ทีเดียวตายคิดดู
ที่คือตัวไหนวะไม่รู้เลย
เซนที่คือไอตัวบิลแมนอะ
เพื่อน
เอ้าเวละตี3ทีไม่เอ้ยตี2ทีไม่ตาย เอ้ยตายละ อันนี้ไออีเลียส โอ้โหเสียงก็ตาย คือที่มันโดน nerf ก็คือ stamina เหลือ40แต่
แค่นั้นเลยนะ
stamina แต่วิ่งเร็วแบบโคตรพ่อคุณแม่อุ้ยตีทีเดียวเหลือเลือด5เลยมีมอบเลย
แค่นั้น
เยี่ยมมากเพื่อน ผมจะไม่ยอมเก็บไออีเลียสนั่นแหละผมจะเก็บไอเนี่ยแหละไอซีซิล ซีซิล
ซีซิว
ซีซิล
ซีซิว
ซีซิล เอ้ย มันแหลกอะไรวะอันเนี้ยอันเนี้ย ตบยังมีชั้นเชิง เฮ้ย เฮ้ย คือ cooldown มันนานขึ้นด้วยแหละเพราะว่ามันโกงกันไปถ้าตีแบบธรรมดา เอ้ย ทำไมพี่ชายหลบโหดจังครับเนี่ยโอ้ย เฮ้ยมันรู้เรื่องยังไงเนี่ย เนี่ยตีกันเนี่ย เอาดิ โอ้โห ไอ้ซีซิลมันหลบเก่งจังวะ ซีซิลซีซิล invisible รู้จักปะซีซิลอะ
ซีซิวไว้ยังเลย
ซีซิลไอ้คนแก่ๆ
มึงจะแก่
โอนด้วยอ่ะอ้าว วิ่งไปหาด้วยความไวสูงครับ โอ้โห นี่ผมเลื่อนรถไปแค่2เองขนาดผมโดนแบบ อ๋อผมโดนยิง เฮ้ยวิ่งเหรอวิ่งไปไหนวะวิ่งไปนู่น วิ่งอ้อมไม่ช่วยคุณหรอก เฮ้ย เดี๋ยวผมใช้ skill เดียวอ่ะ อ้าว อืม ยังไงเบพี่นี่ชนะแหละ โอ้ easy เลย คือแบบอัปเดตนี้มาใช่ป่ะมันก็จะแบบคนเล่นแบบถล่มทลายไอ้เจสันบอย กำลังจะ ทำอย่างนี้ไป ลาตินผมจะทำอย่างนี้ก็คือ ผมอะ จะหลอกให้เขาอะตีมากันแต่จริงๆอะผมหลบได้คือแบบผมจับจังหวะถูกไงผมก็จะจับจังหวะเก่งมาผมจะบอกให้
ไม่เอาอะ
cooldown มัน30เอ้ย3
เอาวะ
วิประมาณนั้นอะเออเพราะว่ามันนาน แต่มันตีแรงไง ตีโคตรแรง ไม่คิดมาก่อน ผมก็ไม่รู้จะได้ใช้ป่ะไม่คิดอะอาจจะอยู่ไม่ถึง อุ้ยอุ้ย layer มาแล้ว ไม่ มาแล้วใกล้
เออ เดี๋ยวนะไอ้กลุ่มนี้ไอ้ อันที่เรานั่งนี่ไอ้นนท์อยู่
ๆอ้าว ไอ้นนท์รอแป๊บนึงเว้ยเพื่อนโอ้โหสแปมเลย
ไอ้นนท์ Jaika มานั่งเล่นนี่อยู่อะยังมันนั่งเล่น Forsaken อยู่
เออคือผมถ่ายคลิปอยู่ไงผมแบบจะเป็นเจสันเนี่ย
แต่
สู้13เลย
งั้นกู กดแรงรอสักตาแล้ว
ได้ได้
โอ้
มึงเล่นเลย
เพื่อนมาสุก13ซาตานกันป่ะเพื่อน
เออ
เดี๋ยวกูกดแรงไปจะเล่นเกมการ์ดไปด้วย
เฮ้ยโหดจริง เนี่ยโตเล่นเกมการ์ดเนี่ย
การ์ดอะไรตลิ่งชัน
การ์ด Forsaken มั้งตอนเนี้ย
เราบอก
<laughs> การ์ด Forsaken มั้งเนี่ย
ไปมาเลยรอเลี้ยว
เปิดซอฟต์แท็กได้นะเปิดซอฟต์แท็กได้นะ
ต้นน้ำบอกมันหนีไป
ตอนนี้ผมกำลังปั่นอย่างโหดเหี้ยม
อะไรนะ
ต้นน้ำมันหนีไป
อะไรนะติน
ข้าวไอ้ต้นน้ำอะ
มันหนีไปกินข้าว
กินข้าว
เออ
Forsaken
กูดูแล้วมันบอก
Forsaken
อ่ะมันบอกว่าอะไรนะ
กิน Forsaken เดี๋ยวดิ
มันตะโกนเรียก
ไอ้ยจะสเปลก่อน
เออมาเดี๋ยวดิ
กูดูอยู่เว้ย
เฮ้ย
มึงอย่าบอกมึงเรียกชื่อแม่ต้นน้ำอ่ะ
ไม่ใช
ไม่ไม่
่
มันตะโกนคำหยาบเข้าไปหาแม่มันเอ้ยแล้วแบบ
เออดิ ไอ้ต้นน้ำมันหันมาเว้ยแล้วมันก็แบบเฮ้ย เสร็จแล้วมันก็หันกลับไป แล้วรถที่มันขึ้นอ่ะเปิดประตูรถอยู่เอ้ยไม่ใช่เปิดกระจกรถอุ้ย มันแน่ไอ้น้อง คือมันเปิดประตูมันเปิดกระจกรถอยู่ไงทีเนี้ย พอมันเปิดกระจกรถอะ แล้วตะโกนไปอะตอนนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรเว้ยเออ แล้วอยู่ดีไอ้ต้นน้ำมันก็เข้ามันก็ขึ้นรถคันนั้นอะแล้วก็คิดในใจอ๋อ ชิว แบบโอ้ยทำอะไรลงไปวะ
เอ้ยเดี๋ยวกูเจอเชี่ยเนี่ยล็อกซี่ป่า
แพ้แน่ โอ้โหอะไรครับเนี่ย ยังไงครับเนี่ย ดันเลยวิ่งมาแล้ว
มีใครซวยแล้วทีนี้
เฮ้ยไม่ได้ดิ
ล็อกซี่มันป่าได้ด้วยเหรอพูด
ไม่รู้มันเล่นไม่ได้เลยซ้ำมั้งเผลอ
เนี่ย
มันออฟก็ได้นะเว้ยมันออฟมันซับก็ได้แต่ไม่เคยเห็นไฟป่า
ๆแต่ไอ้ใช่ตัวที่มันลากได้ปะ
หันกลับมานี่
เออ
ก็เคยเห็นอยู่นะตอนนั้น แต่ว่าไม่ใช่
โหดปะ
โหมดธรรมดา
เรียบร้อย สวย มี
เนี่ยกูเสร็จแล้ววาดรูปเสร็จแล้ว
น่ะวิ่งมาแล้วน่ะ
รูปเดียว รูปเดียวโคตรนะ
เฮ้ย แล้วทำไมหน้ามันดูโอ้โห ดูเพลงดูเพลง เพลงแบบ
เตะมันออกเตะมันออกแบนแบนแบนมัน้
โอ แบนไม่ได้แบนไม่ได้ไม่เอาดีกว่าอย่าไปแบนเลย มันก็ยังเด็กน้อยอะมันก็แค่กุมารทองอะเออ
แต่พี่ไว้มันเข้ามาตั้งแต่
ไอ้ดูไอ้โดนแอบฟังอยู่จากเบื้องบน
ครับนนโดนประหารชีวิต
<laughs> แค่กุมารทอง
นน
ไอ้นนท์ถ้าดูคลิปนี้อยู่นะนี่คือสายนี่คือแบบตอนออกไปนะ ดูนะนินทาอะไรไปนะดูคลิปนี้อยู่นะ
ไอ้กุมารทองตัวจ้อย
กุมารทองเอ้ยไม่ใช่
กุมารทองตัวน้อยกุมารทองตัวจ้อย อ่า
เออบอกไปเลยนะบอกไปเลยนะ
เอ๊ะเดี๋ยว
คือผมชิลมากเลยอ่ะผมปั่นไฟอ่ะแล้วปล่อยเพื่อนตายอย่างโหดเหี้ยมอ่ะ
เอ้ย โอ้โห น่ารังเกียจ
ทำไมผม ปั่นไฟได้กากลงกว่าแต่ก่อนวะแต่ก่อนนี่ปั่นอย่างเร็ว สมัยนี้นี่